And who does Mama teach? To mend and tend and fix, preparing her to marry whoever Papa picks. The
และอีกอันแค่จะรู้สึกว่ามีความสุข นี่ก็ต้องอาศัยศูนย์ในสมองอีกเหมือนกัน มี pleasure center เรามี pleasure center เพราะฉะนั้นที่เราสามารถเป็นสุขอยู่ได้อย่านึกว่าเป็นเรื่องอัตโนมัติ สมองเราบอกว่าเป็นสุขได้ ถ้าเกิดเมื่อไหร่ใครมาทำลายศูนย์นั้นเราไป เรื่องสุขแค่ไหนเราก็จะไม่สุข นะอันนี้เป็นอันที่อย่างในที่บอก pleasure center หรือที่บอกว่า เรียกเป็น area อีกอันหนึ่งเรียกว่า septal area เนี่ยเขาทำการทดลองในคนซะด้วยซ้ำนะคะโดยเอาคนที่เป็นโรคจิต ที่เขายอมสมัครที่จะมาทำการทดลองอันนี้หลายเป็น10 ปีมาแล้วนะคะ แล้วเขาก็เลือก area นี้ที่บอกว่าเป็น pleasure center แล้วเอา electrode ไปใส่ ปรากฏว่าถ้ากระตุ้นนะคะ area นี้เนี่ยคนไข้จะมีความรู้สึก คนคนนั้นเนี่ยจะมีความรู้สึกเป็นสุขอย่างยิ่ง ในคนทดลองนั่นนะคะปรากฏว่าใน3 ชั่วโมงแกกระตุ้นตัวเองเป็นพันๆครั้ง นะอันนี้ก็ให้คิดถึงความลี้ลับของสมองเราแล้วกันนะคะว่าควบคุมทุกอย่างแค่ไหน แต่ว่าก่อนหน้านั้นบางครั้งเราเองไม่เข้าใจ เพราะว่ามันซับซ้อนเกินไป เดี๋ยวนี้เราก็คงยังไม่มีคำตอบหมด แต่เริ่มนะคะเข้าใจว่าอ๋อที่เรารู้สึกโกรธได้ ที่เรารู้สึกเป็นสุขได้ นะคะที่เราหิวได้ที่เรานอนได้อะไรเนี่ยนะมันขึ้นอยู่กับระบบสมอง แล้วการทำงานของสมองนี่ต้องประสานกันนะคะ คือว่ายังไง ส่วนต่างๆต้องดีอยู่ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยการประสานงาน เพราะว่าระบบสมองเราเนี่ยเอาเซลล์มาต่อๆกัน เข้าใจไหมคะคงจะให้ดูเซลล์ไว้นิดหนึ่งแล้วกัน ความผิดปกติในระดับไหนของระบบสมองเรานะคะที่ทำให้เกิดอาการโรคจิตขึ้น เมื่อกี้พูดถึงส่วนของสมองที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์และพฤติกรรมบ้างแล้ว ส่วนที่จริง ๆที่เสียนะคะเวลาที่เกิดอาการโรคจิตเนี่ยไม่ใช่ในส่วนของสมอง นะคะ อันนี้เป็นระดับเซลล์ ความจริงเสียนี่ไม่ได้เสียระดับเซลล์ซะด้วยซ้ำเสียนิดเดียวที่ระดับนี้ นะคะที่ ending ที่ปลายประสาท ที่ nerve cell อันหนึ่งจะไปต่อกับ nerve cell อีกอันหนึ่งเสียแค่นี้เอง นะคะซึ่งจะพูดต่อไปว่าเสียยังไงคร่าวๆนะคะเพื่อที่ว่าจะได้ เวลาที่มองคนจะได้มอง คือจะในฐานะที่เป็นนักจิตวิทยาดิฉันคิดว่าสำคัญที่ว่าการที่มองคนคงจะต้องมองว่าไม่ใช่เป็น psychological being อย่างเดียว หรือ social being ควรจะมองในสามระดับนะคะทั้ง psychological social และก็ biological ด้วยนะคะเอาละกลับมาว่าเซลล์สมองมีเป็นพันล้านตัวเมื่อเช้าเช็คแล้วบอกแม้สมองมีกี่ตัวนะ มีเด็กมากระซิบบอกเป็นพันล้านนะคะตัวเองก็ลืมไปว่ามีเท่าไหร่ แล้วก็สมองเซลล์ของสมองเนี่ยนะคะคือประกอบไปด้วยเซลล์ต่างๆ ซึ่งจะต้องมาประสานงานกัน เซลล์ตัวนี้เนี่ยพอมาถึงปลายแล้วก็จะไปต่อกับเซลล์ตัวต่อไป แล้ววิ่งกันเหมือนถนน เข้าใจไหมคะคือเราจะเห็นภาพเราจะได้กลิ่นอะไรเนี่ย มันจะเป็นตัวที่มากระตุ้นปลายประสาทพวกนี้ แล้วก็จะต้องส่งต่อกันไปเรื่อยๆฉันคิดดูก็แล้วกันว่าสมองเรามีเป็นพันๆล้านๆเนี่ยนะคะเป็นพันล้านเนี่ย เพื่อที่จะรับการกรองพวก stimuli ที่เข้ามาทั้งนั้น นะคะสมองของเรานี่จะต้องมหัศจรรย์แค่ไหนเพราะดูแค่อะไร การจราจรกทมใช่ไหมคะยังวิ่งกันไปไหนไม่รอดเลยสมองเรานี่มหัศจรรย์แค่ไหนไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ โอเค ตอนนี้นี่ก็เป็นเซลล์สมองอย่างที่บอกนะคะแล้วก็บอกว่าเสียที่ไหนบอกว่าเสียที่ระดับปลายขออันต่อไปได้ไหมคะ อันนี้นี่คือส่วนปลายที่ดิฉันชี้ให้ดูนะคะว่ามีบทบาทเกี่ยวข้องกับการเป็นโรคจิตอย่างยิ่ง ไม่ได้เสียอะไรมากมายเสียอยู่ที่ตรงนี้ แต่ถ้าเสียแล้วเกิดเรื่อง นะคะนี่เป็นส่วนปลายเมื่อกี้ดูเซลล์แล้ว แล้วก็มีปลายหลายปลาย แต่ละปลายไปต่อกับเซลล์ตัวใหม่ ทั้งนี้เพื่อที่ว่าเวลาที่มี stimuli เข้ามาหรือมีอะไรมากระตุ้น นะคะก็จะได้ส่งขึ้นไปสมอง สมองก็จะส่งกลับว่าจะทำยังไงต่อไป ปรากฏว่าเสียที่ไหนบอกว่าระดับนี้เนี่ยนะคะ ที่ระดับนี้เนี่ยเซลล์ตัวแรกนะคะจะต่อกับเซลล์ตัวที่สองเนี่ยจะมีช่องว่างคือดิฉันจะพูดอย่างง่ายที่สุด มีช่องว่างที่เราเรียกว่า synaptic cleft การที่เซลล์ตัวหนึ่งจะไปสั่งงานเซลล์อีกตัวหนึ่งเนี่ยจะต้องอาศัยว่ามีสารเคมีซึ่งเรียกว่า neurotransmitter ที่ตัวนั้นตัวแรกตัวน้ำเงินจะต้องปล่อย แล้วพอปล่อยออกมา neurotransmitter นี่จะต้องวิ่งไปที่ receptor นี่ นะคะคือมีจุดรับที่เซลล์ต่อตัวต่อไป นะคะแล้ว ถ้าหากว่าอันนี้ทำงานปกติเท่านั้น การส่งสัญญาณของคนถึงจะเป็นไปได้ แต่ว่าพอมาดูกันว่าทำไมถึงเกิดโรคจิต ก็พบว่าการทำงานของ neurotransmitter นี่แหละนี่แหละคือจุดนะคะที่ทำให้เกิดอาการที่เราเห็นที่น่ากลัวคนไข้กลายเป็นโรคจิตไปเนี่ยเป็นเพราะความผิดปกติของการทำงานที่ระดับนี้เท่านั้น ว่า neurotransmitter ผิดปกติไป ซึ่ง neurotransmitter นี่มีมากมายหลายตัวด้วยกันนะคะแล้วก็โรคจิตแต่ละโรคเนี่ยตัวไหนเสียไปเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโรคนั้น แล้ววิธีการเสียเนี่ยก็แตกต่างกันออกไป อย่างที่ฉันจะยกตัวอย่างว่าจิตเภทอย่างเงี้ยนะคะว่า neurotransmitter เสียยังไง ก็มี neurotransmitter ตัวหนึ่งก็เราเรียกกันว่าโดปามีน นะคะปกติเนี่ยเซลล์ตัวนี้ก็จะส่งโดปามีนออกมานะคะแล้วก็ตัวนี้ก็จะรับ แล้วก็ส่งต่อไปเรื่อยๆในจิตเภทนี่ปรากฏว่าเกิดส่งมากไปส่งโดปามีนมากไป นะคะส่งมากไปปรากฏว่า receptor พวกนี้ซึ่งควรจะทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างรับกันใหญ่ เกิดการสับสนคิดถึงคอมพิวเตอร์ที่เกิดช็อตขึ้นมาก็แล้วกัน ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นไม่สามารถที่จะกลั่นกรองอีกแล้วคิดถึงว่าคนเราถ้าหากว่านั่งอยู่ได้ยินได้เห็นรับรู้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นใครหายใจก็ได้ยินใครเปิดสมุดก็ได้ยินเราจะยุ่งวุ่นวายสับสนแค่ไหนอันนี้พูดให้ง่ายๆฟังถึงว่าทำไมถึงเกิดโรคจิตขึ้น นะคะหลัก basic ที่สำคัญของจิตเภทก็คือว่ารับ stimuli มากเกินไป นะคะแยกแยะไม่ได้ทำให้ต้องสร้างโลกของตัวเองมาเพื่อจะอธิบายความสับสนนั้น ออกมาได้สารพัดอาการเพราะฉะนั้นโดปามีนผิดไปกระตุ้น receptor มากไปเมื่อกี้บอกแล้วว่า1952รักษาโรคจิตได้นะคะรักษาจิตเภทได้ถามว่ารักษายังไง ยาที่เราให้หรือพวก phenothiazine นี่มันวิ่งมาปิด receptor โดปามีนมากไปไม่แคร์ นะคะฉันปิดไม่ให้กระตุ้นได้ ปรากฏว่าอาการโรคจิตนี่ก็หาย อันที่สองโรคจิตซึมเศร้าเมื่อกี้ที่บอกแล้วก็คงจะต้องพูดอันนี้ก็เกิดจาก neurotransmitter เข้ามาเกี่ยวข้องเยอะคืออันนี้คงเป็น อีกหน่อยเราอาจจะพบมากกว่านี้นะคะแต่ตอนนี้เท่าที่เราทราบอยู่เนี่ย neurotransmitter มีอีกตัวที่สำคัญอีกสองตัวที่สำคัญในเรื่องของโรคซึมเศร้าที่เราเรียกว่า norepinephrine กับเซโรโทนิน เกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าเกิดน้อย นะคะคนซึมเศร้าซึมอยากตายเนี่ยไม่ใช่เป็นเพราะว่าเขาเป็นคนอ่อนแอนะไม่ใช่เป็นเพราะเขาว่าเป็นคนไม่สู้นะคะ ถ้าหากว่าจะอะไรไม่สู้ synapse เขาไม่สู้ นะคะระบบสมองเขาทำงานพลาดไปมีจุดอ่อนที่ไหนจุดอ่อนที่ระบบร่างกายไม่ใช่ความผิดของเขา นะคะ norepinephrine หรือว่าเซโรโทนินนี่ลดลง รักษายังไงเดี๋ยวนี้เราให้ยาคือปกติ neurotransmitter นี่เข้ามาแล้วจะต้องย้อนกลับเข้าเซลล์ปรากฏเราห้ามไม่ให้ย้อนกลับเข้าเซลล์ นะคะคือไม่ให้มีการเก็บทำลายปรากฏว่าไอ้ neurotransmitter สองตัวนี้ก็เพิ่มขึ้นก็กลับสู่สภาพปกติ นี่ก็คือ การทำงานของระบบประสาทนะคะที่เกี่ยวข้องกับโรคทางจิตเวช ยังผิดอีกได้หลายระดับที่ยกตัวอย่างเนี่ยยกมาให้ ง่ายๆนะคะ neurotransmitter นี่เป็นสารเคมีแต่ละตัวยาวเหยียดสร้างผิดไปนิดเดียวกลายเป็นสารที่ทำให้เกิดโรคจิตได้คือกลายเป็นสารที่คล้ายๆกับที่พวก LSD แบบนี้ นะคะเอามาให้ในคนธรรมดาก็ยังมีอาการแต่สารเคมีพวกนี้ถ้าสร้างผิดพลาดก็จะกลายเป็นที่เราเรียก hallucinogen ได้ เพราะฉะนั้น ดิฉันเองก็จะมาพูดคร่าวๆถึงเกี่ยวกับเรื่องระบบสมองนะคะแล้วก็บทบาทของระบบสมองเท่านั้นน่ะว่าเกี่ยวข้องยังไงกับการที่มีความผิดปกติขึ้น ที่เราเรียกว่าโรคจิต
And who does Mama teach? To mend and tend and pick, preparing her to marry whoever Papa picks.
แต่อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าความจริงแล้วเนี่ย สมองเรานี่มหัศจรรย์มาก เพราะผิดง่ายเหลือเกินผิดนิดเดียวนะคะก็ทำให้เกิดอาการได้ต้องเยอะแต่จริงๆแล้วเนี่ย ที่เราไปสามารถเป็นคนดีอยู่ได้เนี่ยก็เพราะความมหัศจรรย์ของสมองแท้ๆแต่คนที่เป็นเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเป็นคนอ่อนแอหรือว่าเป็นคนไม่ดีไม่สู้โรคอะไรแบบนั้นนะคะคิดว่าอยากจะให้คิดถึงจุดนี้ว่าเป็นเพราะ มีจุดอ่อนทางระบบสมองมากกว่า อีกอันหนึ่งก็ว่าจุดอ่อนอันนี้เนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นกันทุกคนประเดี๋ยวนั่งฟังไปทุกคนบอกตายแล้วเดี๋ยวสมองฉันเกิดช็อตขึ้นมาฉันก็เป็นเท่านั้นคือก็ไม่ถึงขนาดเป็นกันทุกคนนะคะแต่อาจจะมีจุดอ่อนได้ แล้วก็ ความ กังวลความเครียดความทรมานอะไรก่อปัญหาชีวิตเนี่ยก็มีส่วนที่จะกระตุ้นทำให้เกิดทำงานผิดพลาดเพราะฉะนั้นมันประสานกัน ไม่ใช่อันใดอันหนึ่งไม่ใช่ว่าสมองอย่างเดียวทำให้เป็นโรคจิตไม่ประสานงานกันแต่จุดสำคัญอยู่ที่นี่ นะคะ เมื่อกี้ที่บอกว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นเพราะว่าถ้าศึกษามาก็บอกว่ากรรมพันธุ์นี้เป็นเรื่องใหญ่ นะคะมี genetic factor มากเลย ที่ว่าคนไหนจะเป็นนะคะหรือไม่เป็นโรคจิต เพราะอย่างในจิตเภทเนี่ยโดยทั่วไปเขาบอกว่า expectancy rate เนี่ย 1% ถึง 2% หมายความว่ายังไงหมายความว่าคนเราเนี่ยถ้านับ100 คนเนี่ยถ้าเราอยู่ไปถึงอายุประมาณ65 ปีนะคะไม่ตายซะก่อนไม่ด้วย car accident หรือว่าอะไรแบบนี้ อยู่ไปตามที่ควรจะอยู่เนี่ยใน100 คนจะเป็นจิตเภท1 คนหรือ2 คน นะคะแต่พอนับเปอร์เซ็นต์ออกมาจริงๆเนี่ยมันน้อยกว่านั้นเพราะคนบางคนเสียด้วยโรคอื่นซะก่อน แต่ expectancy rate เนี่ย 1 ถึง 2% แต่ปรากฏว่าในครอบครัวของคนที่เป็นจิตเภทเนี่ยจะสูงขึ้นมาเป็น10 เท่า นะคะ พี่น้องเป็นจิตเภทเนี่ยก็จะมีจุดอ่อนของระบบสมองเนี่ยทำให้โอกาสที่จะเกิดโรคจิตเภทขึ้นมาเนี่ยสูงขึ้นในพี่น้องเขาให้เคยเปอร์เซ็นต์ไว้ตั้งแต่เพิ่มจาก 1-2% ที่เมื่อกี้บอกเป็น 4% ครึ่งถึง 23% นะคะเพราะมันหลาย study ด้วยกันโดย average หรือโดยเฉลี่ยแล้วสูงมากกว่าคนปกติโอกาสที่จะเป็นเนี่ยสูงมากกว่าคนปกติ 11 เท่า จาก 1% เพิ่มเป็น 11% นะคะหรืออย่างต่ำที่สุดเลยในพี่น้องที่เป็น schizophrenia เนี่ยโอกาสที่จะเป็นจิตเภท นี่อย่างต่ำที่สุด 8.7% ยังสูงกว่าคนอื่นขึ้น 8 เท่า ถ้าหากว่าใครมีพ่อแม่ที่เป็นจิตเภทนี่ก็มีโอกาสที่จะมีจุดอ่อนเหมือนกันกับพ่อแม่ ถ้าคนเดียวเป็นเนี่ยโอกาสที่ลูกจะเป็นเนี่ย 12-16% ประมาณ นะคะเกิดถ้าหากทั้งพ่อทั้งแม่มีโรคจิตเป็นจิตเภทเนี่ยก็ปรากฏว่าเปอร์เซ็นต์จะสูงขึ้นมาถึง 35-68% อันนี้ก็เอามากล่าวให้ฟังถึงว่า ระบบสมองเราเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะพลาดกันง่ายๆนะคะแต่ใช่เป็นโรคที่มองไปแล้วดิฉันเองคิดว่าเปรียบเทียบได้กับการที่เป็นเบาหวานอย่างเงี้ย นะคะมีจุดอ่อนพ่อแม่เป็นเบาหวานไม่ใช่ว่าลูกทุกคนจะต้องเป็นเบาหวานแม้แต่โอกาสที่จะเป็นเบาหวานนี่มากกว่า เพราะฉะนั้นในโรคจิตก็เหมือนกัน นะคะคนที่มีโอกาสที่จะเป็นโรคจิตเนี่ยโอกาสฟลุกมีใช่นะคะแต่ว่าโอกาสที่ว่ามีจุดอ่อนทางร่างกายมาเนื่องจากกรรมพันธุ์นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ดิฉันก็คิดว่าคงจะพูดแค่นี้นะคะคือพยายามที่จะรวบรวมพูดให้ฟังคร่าวๆง่ายๆว่าสมองนี่มีบทบาท ยังไง เกี่ยวกับความผิดปกติของจิตใจเรา